ฉันก็ได้ไปอัปเกรดร่าง นี่แก แกไปก๊อปตัวฉันอีกแล้วเหรอ แก <laughs> ที่แกชอบจริงๆ ไม่จริงอีกแล้ว เอ้ย อ้า ฮึ ร่างอัปเกรดฉันก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวสิ ถึงเวลาต้องกลับร่างเดิมแล้วล่ะ ปิ้ง ว้าวว้าวใช่เธอเธอไม่ใช่ลูกนกฉัน แก ฮ่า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 แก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  ตอนนี้ เฮ้ยเอ้ยไอ้ไอ้แกทำอะไรของแกเนี่ยไอ้ ไอ้ แมว จบนะคะจบ จบเบียงอย่างเดียวมันไปประกอบร่างสวัสดี แก เอ้ย จะแกตายแน่ว้า เดี๋ยวค่อยแต่งงานกันเนาะแล้ว เราจะแต่งงานกันตอนไหนเหรอ เฮ้ยขอที่ตอนที่คิดได้อะ แล้วฉันทำหน่อยสิอะไรเหรอ แต่แล้วจะไปแต่งอยู่ไหนอ่ะ ต้องไปฉันว่าจะไปแต่งอยู่ที่ทะเลทรายอ่ะ หืมนายทำดีมากเลยนะ เข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยแอบคือเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมเหรอ นายไม่โอเคเหรอที่ฉันจุ๊บนายอ่ะ หืมคนหล่อของฉัน อ๋อโอเค โอโอเค หืม ตอนนั้นที่ได้อะเธอ ทำฉันแต่ก็ แล้ว นาย นายจะต้อง นายอะไรเหรอ นาย ฉัน ว่า เหมือน รู้สึกเหมือนมีคนแอบมองเราอยู่นะ เออนั่นสิฉันก็คิดมานานเลย ฉันอยากรู้จริงๆว่าถ้าสมมติลูกเราออกมาลูกเราจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องเป็นฟ้ากับม่วงอยู่แล้วสินาย อย่าพูดเกินตาน่ะ โถพูดตามที่เท่าน่ะไม่เป็นไรหรอก ฮู ตั้งแต่นานแล้วไม่ได้เห็นไททันทีวีแมนแล้วก็ไททันคาเมราแมนแล้วก็ไททันสปีกเกอร์แมนมายืนต้อนรับหน้าตาแบบนี้นานแล้ว ผ่านมาได้สองเดือนแล้ว โถน่าเสียใจจัง โอ้เธอมีอะไรหรือเปล่าทำไมเรียกฉันมา ฉันจะบอกว่า เธอจะบอกว่า จะบอกว่า ฉันจะบอกนายว่า เป็นแฟนกันนะ ฮะ ฮึ นายรอจีบฉันมานาน แต่จีบฉันไม่ได้หรอ ฮะ แล้ว ก็สมมตินายจีบฉันได้ล่ะ นายจะทำอะไรอย่างแรกหรอ <gasps> นายลองดูอีกครั้ง แล้วก็ค่อยมาบอกกับฉันทีหลัง ฉันไปแล้ว ปิ๊ง เมื่อกี้เธอบอกรักกับฉันด้วย เออ และจริง <laughs> หุยสนุกจังได้ยินคำนี้ <laughs> อีกสองตอนก็ใกล้ถึงตอนจบแล้วนะคะทุกคน รอติดตามตอนจบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า Goodbye.